ดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่อง a f r c h นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครอย่าง Prime Colossal Camera หรือ Prime UTC นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ผมเพิ่งได้มาไม่นานนี้เองนะครับ ผมซื้อมาโอ้โหบอกเลยเงินเหลือ 5,663 เลย โอเคนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว เจ้า Prime กัน ผมจะรีวิวใน Endless แล้วกันนะ โอเค ผมจะรีวิวใน Endless นะคะทุกคน ผมโคตรตื่นเต้นเลยทุกคน ที่จะได้ใช้เจ้า Prime UTC โหเกมโหลด มานะคะทุกคน เราก็วางตัวต้นเกมไปก่อนเลย แล้วเราก็ต้องฟาร์มเงินกัน เราต้องฟาร์มเงินก่อนช่วงต้นเกม ผมปิดเสียงไว้แล้วกัน ใช่ผมลงเสียง โอเคโอเคไปผมจะฟาร์มเงิน ในช่วงแรกๆเนี่ย มันจะข้ามเว็บโคตรเร็วเลยทุกคน แล้วเราก็จะได้ฟาร์มเงินแบบดีจัด โอเค เฮ้ย เกือบไป อัปเกรดไม่ได้ ผมต้องหยุดก่อน โอเค โอเคแล้วเราก็วางตัว support ไปเลย ก็โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บเงินวาง Prime แล้วกันนะคะทุกคน นี่ Prime อัปเกรด Colossal Cameraman Camera ใช้เงินวาง 8,500,000 มันถูกกว่าไอตัวอัปเกรด TV Man กับ DJ Toilet เดี๋ยว DJ Toilet Mech เดี๋ยวผมมารีวิวคลิปหน้านะคะทุกคน ใกล้จะถึงละโอเควางไปเลยนี่ นี่เป็นโมเดลอย่างนี้นะทุกคน Prime Colossal Camera ฉายาของมันก็คือ Leader of the Alliance เป็นหัวหน้าของ Alliance อุ้ยโมเดล คน โมเดลก็ถือว่าเท่อยู่นะทุกคนดูดิ นี่ โอ้ยโคตรเท่เลยผมโคตรชอบเลยทุกคน มา ขั้นที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีเป็น ท่า hammer นะคะ damage 5 ล้าน และมีติด critical damage ด้วย ส่วน skill ที่สองเป็น Gravity Gun โอ้โห damage เยอะอยู่นะ ส่วนต่อไปเป็น Clap แล้วก็ Punch ก็ Shield เป็น critical เหมือนกันเลย แล้วก็เป็น Shield นะครับ ก็ Railgun อุ้ย damage แล้วก็ Shielded Cannon
แต่ตามที่เสร็จยัง
แล้วก็เป็นคอนะคะทุกคน
ก็เข้าห้องมาเลยเด็ดอันนู้นน่ะ
คอ
ไม่เอาหนูจะเอาแปรงสีฟัน
บอกเขาดิ
และ unit ตัวนี้มี skill ให้กดเป็น Rage Mode เราสามารถ control ได้ด้วย นี่ W เป็นการเดิน A เป็นการ สลับศพ แล้วก็ skill D เป็นการเดินเหมือนกัน ก็ skill Space เป็นการบินนะฮะ L Space ก็เป็นการบินลง V ก็หยุด control นี่โคตรเท่ แล้วมันมีโหมดให้กดด้วยนะ อันนี้ Switch Mode เราใช้เป็นโหมด Battle นะทุกคน โหมดนี้เนี่ย ผมเคยเห็นอยู่ โหมดนี้มันจะ damage แรงใช่ไหม damage แรง
จ้ะเสร็จแล้วโอ้ย
แล้วก็มีท่าเป็น Hammer นี่ Hammer Hammer ต้องเปิดกัน ไม่ Hammer โห
แปรงฟันยังอ่ะเฟิร์ส
เออ ยังครับ
เฮ้ยตื่นไหมไม่แปรงฟันเลยเหรอ
บอกเด็กว่าอัดคลิปอยู่เสียงดังหน่อย
อัดคลิปอยู่
โอ้ยขอโทษครับ อืมหล่อ แล้วกินข้าวไปยังอ่ะ
นี่ กินเสร็จแล้วครับ
กินเสร็จแล้วแต่ยังไม่แปรงฟันเลยเหรอ
ครับ เดี๋ยวเฟยแปรงฟัน
เอานมเสร็จยัง
ฮะเจ้าจะทำอะไรอีก
เอาไปอาบล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำเลย
skill Hammer นี่เป็นแบบนี้
เข้าไปไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเนี่ย
แล้วก็ Shoulder Cannon
เข้าห้องน้ำอยู่อื้ออยู่แล้วก็พูดอยู่ไงทำธุระอยู่เขาคุยโทรศัพท์
นี่นะ คืออะไรอ่ะ
ออกมา คุยข้างนอกไม่ได้เนี่ย
skill F เป็น Railgun โอ้โห
ก็มันอื้ออยู่ไง
อือหือ X มา Railgun แรงจังอ่ะ
มาตาม
ส่วน H เป็นการ Shield Blast
ตูน
การทำอะไรอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า Shield Blast เป็นยังไง ส่วน
หัวร้อนนะเราเนี่ย
Switch Mode กด V นะคะ
เลยแปรงฟัน
โหมดขั้นต้นเป็น Battle Mode ผมลองเปลี่ยนโหมดก่อน ไม่ Shield Mode รีโมทจะเปลี่ยนท่าโจมตีเป็นพันแล้วก็มีคอ นี่คอโอ้ มาคอมันเบาจัง แล้วก็มีกราวิตี้กัน ก็มีเป็นแคปนะคะอันนี้น่าจะตบบ้องหู โคตรเท่ ส่วนชิลโหมดนี้จะไม่โดนสตันนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมอัปเกรดดีกว่าเกรดเป็นเลเวล2แล้วไม่ total damage เป็น0 <laughs> นี่ก็เป็น damage ก็น่าจะเพิ่มนะคะทุกคนขั้น3อัปเต damage ก็เพิ่มเหมือนเดิม ชิล damage เป็น
เป็นอะไรอ่ะเนี่ยเก็บตังค์ให้กูเลยไป
38,750,000
อะไรวะ
นี้เรียวกันเป็น
อะไรอ่ะ
สั่งอะไรจ่ายตังค์ด้วยนะ
46,025,000 Shadow Cannon เป็น
ทีหลังอะโทรไปจ่ายไปให้เรียบร้อย
เท่าไหร่นะ 700 พันหมื่นแสนล้าน10ล้าน82,500,000แล้วก็มี
ทำมันน่ารำคาญ
damage ไฟ
อ๋อสลิงดึงรถ
จากคอ อุ้ย แม้มันจะ damage น้อยแต่มันเป็นไฟนะคะทุกคน
เลยครับเสร็จยังลูก
ยังครับ
ไปงั้นเดี๋ยวป้าไป
โอเค
ล้างหน้าแปรงฟัน
เวลตัน ค่าน่าจะตีตัวตินได้นะคะทุกคน นี่แล้วตันก็จะเป็นแบบนี้เลย โคตรเท่ทุกคน เฮ้ย นี่ไงพอกด skill แล้วกล้องจะกลายเป็นสีแดงเลยทุกคน skill Rage Mode มันเพิ่มอะไรอ่ะ ผมไม่ได้อ่านมาเลย แต่เท่าที่ผมรู้คือมันน่าจะตีเราขึ้นนะ จากที่ผมลองเดา น่าจะ ตีเราขึ้นแล้วก็เพิ่ม damage นะคะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่า ก็ขอรีวิวประมาณนี้แล้วกันนะ จาก Prime Colossal Cameraman โอเคนะครับ คลิปนี้ผมมารีวิวแค่นี้แล้วกัน <coughs> โอเคก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะคะ ผมจะได้ไป ก็ฝากกดไลค์กันหน่อยละกันนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับ